ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะคะ พอเรา ล้างทำความสะอาดหน้ากากอนามัยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามา ตากแดด ตากแดดจนแห้ง น่าจะแห้งแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทดสอบฉีดละอองน้ำว่ามันจะกันน้ำได้ไหม ดูนะคะ ว่า ละอองน้ำไม่ซึมเข้าหน้ากากนะคะ ดูที่หน้ากากนะคะยังเป็นเม็ด เม็ดอยู่เลยนะคะ แสดงว่าที่เราซักไปเมื่อกี้เนี่ย กันละอองได้นะคะ โอเค